คนนะคะที่มาอยู่กันณที่นี้นะคะ เราได้มายึดสนามหลวงเป็นสนามราษฎรกันได้แล้วค่ะ ก็ ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะที่มากันในวันนี้ หลังจากวันที่10ที่ผ่านมานะคะ10ข้อเรียกร้องของเรา ในการปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ของเราก็ได้เป็นที่ถูกพูดถึงเป็นอย่างมากนะคะ ทั้งในด้านที่เห็นด้วยและก็ไม่เห็นด้วยนะคะ นำไปสู่การถกเถียงและวิพากษ์วิจารณ์ ซึ่งการถกเถียงนี้ก็คือเสน่ห์อย่างหนึ่งของประชาธิปไตยใช่ไหมคะทุกคนในวันนี้ เราได้มาปลุก จิตวิญญาณธรรมศาสตร์ให้กลับมารับใช้ประชาชน เราได้มายึดสนามหลวง ให้เปลี่ยนเป็นสนามราษฎร ขอบคุณพี่น้องมวลชนมากๆนะคะที่มาร่วมชุมนุมกับเราและสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ร่วมไปกับเราด้วยอุดมการณ์ด้วยเจตนารมณ์ด้วยเป้าหมายที่เรามีร่วมกันคือการไล่ระบอบประยุทธ์และการปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ให้ได้ใช่ไหมคะทุกคน และในขณะนี้ เวลานี้ ในห้วงเวลา ที่คนมีค่าเพียงเศษฝุ่น นักการเมือง พรรคการเมือง จะสู้แค่เรื่องการทุจริตคอร์รัปชันเราไม่เรียกว่านี่คือการสู้ค่ะ ทุกคนคะ ทุกวันนี้ เราเห็นนักการเมืองหลายคนเนาะ พรรคการเมืองหลายพรรคเลือก ที่จะต่อสู้เฉพาะแค่เรื่องการทุจริต แต่ไม่ต่อสู้เรื่องความเป็นคน ไม่ต่อสู้กับใจกลางปัญหา สถาบันกษัตริย์ หนูขอยกตัวอย่างนะคะ ให้พี่น้องทุกคนได้ฟังนะคะนี่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริง ในสภาณขณะนี้ กรณีล่าสุด ที่งบปี 64 ประกาศใช้ไม่ทัน ไม่มีแม้แต่คนเดียวที่จะมีความกล้าหาญที่จะพูดอย่างตรงไปตรงมาว่า เหตุผลที่ประกาศใช้ไม่ทัน เป็นเพราะคนเซ็งไม่ได้อยู่ในประเทศไทย แต่กำลังเสวยสุขด้วยภาษีของประชาชนอยู่ที่เยอรมัน นักการเมืองทุกคนพรรคการเมืองทุกพรรครู้ดีค่ะ ก็รู้ว่าประชาชนเขาเดือดร้อนกันทั้งประเทศ แต่ไม่มีใครกล้า บอกกับประชาชนอย่างตรงไปตรงมาเลยว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง บ้างก็โบยว่าเป็นความผิดของประยุทธ์จันทร์โอชาบ้างก็โบยว่าเป็นความผิดของสภาที่พิจารณาไม่ทันแต่ไม่มีใครพูดความจริงอย่างตรงไปตรงมาเลยสักคนเดียว ลำพัง เพียงข้อเท็จจริงที่ว่ากษัตริย์ไทยไม่ยอมอยู่ในประเทศไทยก็ยังไม่มีใครกล้าพูดในสภา แล้วพอกษัตริย์กลับมาไทยแต่ละครั้ง ก็ไม่เคยต้องกักตัว 14 วัน เพื่อป้องกันโควิด -19 ส่วนจะได้ตรวจโรคกันบ้างหรือเปล่า บ้างหรือไม่ก่อนเข้าไทยก็ไม่มีใครรู้ สภาเขียนกฎหมาย ยกเว้นภาษีที่ดิน และมรดกให้พวกเจ้าและเราเครือญาติแต่ประชาชนที่หาทรัพย์สมบัติทุกอย่างมาด้วยน้ำพักน้ำแรงกลับต้องตัดส่วนหนึ่งที่ตนหามาอย่างยากลำบากเสียภาษีเพื่อไปบำเรอเหล่าเจ้าขุนมูลนาย มีการยกเลิกที่ดินค่ะ ยกเลิกที่ดิน ราชพัสดุ หลายผืนอย่างที่ดินหลังวังสราญรมย์ที่เป็นของแผ่นดิน เป็นของประชาชนทุกคน ยกเลิกแล้วโอนที่ดินนั้นไปให้ใคร โอนไปให้เจ้าใช่หรือไม่ รู้กันทั่วค่ะรู้กันหมดอะ นักการเมืองรู้กันทั้งสภา ข้าราชการที่ดินรู้กันทุกคนแต่ไม่มีใครกล้าหาญพอที่จะพูดมัน ไม่มีใครกล้าหาญพอที่จะทวงคืนทรัพย์สมบัติของแผ่นดินให้กลับคืนมาเป็นของประชาชน คนในกระทรวงการต่างประเทศก็รู้กันดี ว่าเงินของกระทรวงต่างประเทศจำนวนมาก จำนวนมหาศาล ถูกใช้ไปเพื่อซื้อที่พักอาศัยที่ปารีสให้เจ้า อยู่ นักการเมืองก็รู้เรื่องนี้ แต่ไม่มีใครกล้าทำอะไรสักอย่าง ในห้วงเวลาเช่นนี้ เราหวัง ให้พวกคุณหยุดหมอบกราบแล้วยืนตัวตนด้วยกระดูกสันหลังทั้งหมดที่คุณมี ยังไม่สายนะคะ ยังไม่สายนะ ที่จะยืนเคียงข้างประชาชน ยังไม่สายนะคะที่จะได้ทำหน้าที่เป็นผู้แทนของปวงชน ยังไม่สายค่ะ ที่จะทำหน้าที่เป็นผู้แทนของคน เพราะถ้าคุณหมอบกราบ ก็ไม่ต่างจากการยืนยันว่าคุณเป็นผู้แทนของเศษฝุ่น เราไม่ใช่เศษฝุ่นใต้เท้าใคร ใช่ไหมคะทุกคน เราไม่ใช่เศษฝุ่นใต้ตีนใคร เราไม่ใช่เศษฝุ่นใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทของใคร เราคือคน ที่มีค่าเป็นคน เช่นเดียวกับทุกคนสถาบันกษัตริย์เองก็เป็นคนเหมือนกับเรา หนูไม่ทราบว่า10ข้อเรียกร้องที่หนูพูดไป เมื่อ10 สิงหาคมที่ผ่านมา คนในสถาบันกษัตริย์จะได้ทราบบ้างหรือไม่ว่า10ข้อเรียกร้องนี้คืออะไร หรือมันมีเพื่ออะไร ไม่รู้ว่ากษัตริย์ของเรา จะเคยได้ยิน10ข้อเรียกร้องนี้บ้างหรือไม่ เราไม่อาจทราบได้ค่ะ เช่นนั้นแล้ว วันนี้ หนูจะขอทูลเรียนพระองค์นะคะโดยตรง คำศัพท์อาจจะยากนิดนึง แต่ว่า หนูขอส่งสารโดยตรง ไปยังท่านมหากษัตริย์ของเราค่ะ ทูลเรียนพระบาทสมเด็จพระปรเมนรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณมหิศรภูมิพลราชวรางกูลกิติสิริสมบูรณ์อดุลยเดชสยามินทราธิเบศรราชวโรดมบรมนาถบพิตรพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว กระหม่อม ชื่อนางสาวปนัสยา สิทธิจิระวัฒนกุล เป็นหนึ่งในราษฎรที่พระองค์อาจมองว่าเป็นเพียงฝุ่นละอองใต้พระบาทของพระองค์ แต่ในวันนี้ กระหม่อมจะทูลเรียนให้พระองค์ทราบ ว่าฝุ่นละอองธุลีอย่างเราก็มีสิทธิ์มีเสียงและกระหม่อมจะส่งเสียงให้พระองค์สดับในเพลานี้ กระหม่อมมิทราบว่า ในระหว่างที่พระองค์ทรงทอดทิ้งราษฎรไปประทับอยู่ประเทศเยอรมันนั้น ท่านจะทรงทราบหรือไม่ว่าในบัดนี้ราษฎรทั้งหลายต่างกำลังเรียกร้องให้มีการปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ และก็มีทราบด้วยว่าพระองค์เข้าพระทัยถูกต้องหรือไม่ กระหม่อมจึงจะขออธิบายให้พระองค์โดยตรงดังต่อไปนี้ ประการแรก เราขอเรียกร้องให้ยกเลิกมาตรา 6 ของรัฐธรรมนูญที่ว่าผู้ใดจะฟ้องร้องกษัตริย์มิได้และเพิ่มบทบัญญัติให้สภาผู้แทนราษฎรสามารถพิจารณาความผิดของกษัตริย์ เช่นเดียวกับที่บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญฉบับราษฎรนั้น ก็เพราะเราเห็นว่าไม่ว่าจะพระองค์หรือกระหม่อม ก็เป็นมนุษย์เหมือนกัน เป็นคนไทยเหมือนกัน จึงต้องอยู่ภายใต้กฎหมายเดียวกัน หากพระองค์หรือคนอื่นๆในสถาบันกษัตริย์ทรงกระทำผิดกฎหมาย และจะให้ไม่ถือเป็นความผิดนั้น ก็จะทรงเป็นที่ติฉินนินทาในหมู่ราษฎร ว่ากษัตริย์ประเทศเรานั้นอยู่เหนือกฎหมายและไม่มีความรับผิดชอบ ประการที่สอง ยกเลิกประมวลกฎหมายอาญา มาตรา 112 รวมถึงเปิดให้ประชาชนได้ใช้เสรีภาพแสดงความคิดเห็นต่อสถาบันกษัตริย์ได้ รวมถึงนิรโทษกรรม ล้างมลทินให้นักโทษ 112 ทุกคน เพราะนี่ คือวิถีทางที่กษัตริย์อันทรงพระเกียรติทั่วโลกจะทำในยุคนี้ที่เป็นยุคแห่งประชาธิปไตย ราษฎรต้องการกษัตริย์ที่มีพระทัยกว้างขวาง และรับฟังประชาชน หากไม่มีการยกเลิกประมวลกฎหมายมาตรา 112 นั้นไซ ก็จะถูกติฉินนินทาว่าทรงเป็นกษัตริย์ที่มีพระทัยคับแคบและทรงกลัวแม้แต่คำพูดของราษฎร ประการที่ 3 ยกเลิกพระราชบัญญัติจัดระเบียบทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์พ.ศ. 2561 และให้แบ่งทรัพย์สินออกเป็นทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ที่อยู่ภายใต้การควบคุมของกระทรวงการคลังและทรัพย์สินส่วนพระองค์ที่เป็นของพระองค์เอง ข้อเรียกร้องนี้เป็นเพราะเราไม่อยากให้พระองค์ถูกครหาว่าทรงเบียดบังทรัพย์สินส่วนรวมไปใช้ส่วนตัว พระองค์ก็ทรงทราบดีว่าในสมัยรัชสมัยพระบิดาของพระองค์นั้น ทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ไม่ว่าจะเป็นที่ดิน ธุรกิจต่างๆหรือแม้แต่หุ้นของ SCB นั้น เป็นของแผ่นดิน ที่จะให้หากำไรแต่พอควร เพื่อนำมาใช้ในการเฉลิมพระเกียรติ หาใช่ของส่วนตัวที่จะทรงใช้จ่ายในการเสวยสุขอยู่ประเทศเยอรมันไม่ เราไม่ได้จะละเมิด เราไม่ได้จะละเมิดพระราชทรัพย์ของพระองค์ เพียงแต่เราไม่อยากเห็นพระองค์เสื่อมพระเกียรติเพราะไปละเมิดทรัพย์สินของแผ่นดินนั้น ประการที่ 4 ปรับลดงบประมาณแผ่นดินที่จัดสรรให้สถาบันกษัตริย์ ให้สอดคล้องกับสภาวะเศรษฐกิจของประเทศ ที่ต้องทูลเช่นนี้ เพราะกระหม่อมมิทราบ ว่าในระหว่างที่พระองค์ประทับอยู่แดนไกลนั้น จะทรงทราบหรือไม่ว่า ราษฎรของพระองค์กำลังทุกข์ยากจากสภาวะข้าวยากหมากแพง หากพระองค์ยังทรงใช้เงินแผ่นดินสุรุ่ยสุร่าย ปีละหลายหมื่นล้านเช่นนี้ก็จะทรงเป็นที่ติฉินนินทาของประชาชนว่าทรงเสวยสุขอยู่บนหลังของราษฎร ประการที่ 5 ยกเลิกส่วนราชการในพระองค์หน่วยงานที่มีหน้าที่ชัดเจน ให้ย้ายไปสังกัดหน่วยงานอื่นเช่น หน่วยบัญชาการรักษาพระองค์ก็ขอให้ทรงโอนกลับคืนกองทัพบกเสีย เพราะไม่มีความจำเป็นใดเลย ที่พระองค์จะจำเป็น ที่จะมีกองทัพส่วนพระองค์ ในทางกลับกันนั้น การมีกองทัพส่วนพระองค์นั้น ถ้าทหารของพระองค์มาระรานราษฎร เช่นการไปคุกคามหรือเข่นฆ่าราษฎรนั้น พระองค์ก็จะต้องทรงรับผิดชอบด้วยและนั่นจะทำให้พระเกียรติของพระองค์มีมลทินมัวหมองเสียเอง ส่วนหน่วยงานที่ไม่จำเป็น เช่นคณะองคมนตรีนั้นให้ยุบทิ้งเสียเพราะที่ปรึกษาเดียวที่พระองค์ควรสดับรับฟังคือราษฎรของพระองค์เอง ประการที่ 6 ยกเลิกการรับบริจาคและรับบริจาคโดยเสด็จพระราชกุศล พระองค์อาจจะมีพระราชดำริสงสัยว่าเหตุใดพระองค์จึงจะรับบริจาคส่วนพระองค์นี้ได้ แต่ขอให้ทรงตระหนักไว้ว่าผู้บริจาคแต่ละคนที่พระองค์ได้รับล้วนเป็นนายทุนผูกขาดทั้งสิ้น และพระองค์ก็พระราชทานตาครุฑพ่า ซึ่งเป็นใบเบิกทางให้แก่นายทุนเหล่านั้น จะขูดรีดหรือผูกขาดอะไรก็ได้โดยมิต้องรับผิดชอบ อันจะทำให้ราษฎรติฉินนินทาพระองค์เองว่าทรงรับสินบนนายทุน ประการที่ 7 ยกเลิกพระราชอำนาจในการแสดงความคิดเห็นทางการเมืองในที่สาธารณะ ถ้าหากพระองค์เป็นประมุขของประเทศ พระองค์จะต้องเป็นประมุขของราษฎรทุกฝ่าย หากพระองค์ทรงแสดงความคิดเห็นซึ่งจะเป็นการเลือกข้าง พระองค์ยังจะได้รับความศรัทธาจากราษฎรอีกฝ่ายหรือไม่ ประการที่ 8 ยกเลิกการประชาสัมพันธ์และการให้การศึกษาที่เชิดชูสถาบันกษัตริย์แต่เพียงด้านเดียวจนเกินงาม เพราะแทนที่จะส่งผลให้พระองค์มีภาพลักษณ์ที่ดีงาม กลับจะเป็นข้อครหาว่าพระองค์ทรงสร้างภาพ ซึ่งมิใช่ผลดีต่อตัวพระองค์เองสักเท่าไหร่ ประการที่ 9 สืบหาความจริง เกี่ยวกับการสังหาร เข่นฆ่าผู้ลี้ภัยและราษฎรที่วิพากษ์วิจารณ์สถาบัน ในข้อนี้ พระองค์อย่าได้ทรงกังวลเลย เพราะสุวรรณชาติย่อมไม่กลัวอัคคีเพลิง ทองแท้ย่อมไม่กลัวไฟ หากพระองค์มิได้ทรงรู้เห็นกับการเข่นฆ่านายวันเฉลิม และผู้ลี้ภัยคนอื่นๆ ก็จะได้สืบสวน หาความจริงและคืนความบริสุทธิ์ให้พระองค์เอง และพระองค์จะได้ไม่ถูกติฉินนินทาอีกต่อไป ประการที่ 10 ห้ามไม่ให้ลงพระปรมาภิไธย การรัฐประหารครั้งใดอีก เพราะราษฎรอยากได้พระมหากษัตริย์ที่ปกป้องประชาธิปไตย มิใช่กษัตริย์ที่เป็นกบฏต่อประชาธิปไตยของราษฎร หากพระองค์ ทรงรักประชาธิปไตย ขอให้พระองค์ทรงห้ามปราม มิให้ทหารซึ่งพระองค์เป็นจอมทัพ ทำการรัฐประหารทำลายระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข นี่คือเสียงของราษฎร ที่อยากเห็นพระองค์ ทรงสถิตอยู่ร่วมกับราษฎรภายใต้รัฐธรรมนูญระบอบประชาธิปไตย พระองค์ก็คงทราบดีว่า ราษฎรทั้งประเทศต่างมองพระบรมฉายาลักษณ์ ที่พระองค์ทรงฉลองพระองค์ขอบท็อปในเสด็จในห้างสรรพสินค้ากับพระสนมของพระองค์ ราษฎรทรงเห็นราษฎรเห็นแล้วได้หัวเราะอย่างขมขื่น ที่พระองค์ไม่อาจเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับราษฎรได้ หากพระองค์สดับรับฟังเสียง ของราษฎรบ้าง และทรงจะให้สุนัขรับใช้ของพระองค์ปฏิบัติตาม ก็จะเป็นการกู้วิกฤตศรัทธาที่มีต่อพระองค์ แต่หากพระองค์ปฏิเสธหรือมีพระราชโองการให้สุนัขรับใช้จักรภพภูริเดชมาทำร้ายเรา ราษฎรจะประจักษ์ว่าพระองค์เป็นปฏิปักษ์กับราษฎร และวิกฤตศรัทธาที่เกิดขึ้นจะเลวร้ายอย่างมิอาจฟื้นฟู ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ราษฎรที่เป็นมนุษย์ มิใช่ฝุ่นละอองธุลีใดๆ ขอบคุณนะคะ